สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับ เราก็ได้อยู่ที่คณะศิลปกรรมศาสตร์นะครับ ซึ่งเรามาชมงาน Seedling Art Thesis Exhibition สองพันยี่สิบห้า เนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นการแสดงศิลปะนิพนธ์ครั้งที่ ยี่สิบแปด โดยนิสิตหลักสูตร ศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาทัศนศิลป์นั่นเองครับ โดยคณะศิลปกรรมศาสตร์และวัฒนธรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคามครับ ซึ่งงานจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเอ็ด และถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ ภายในงานจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลย ครับ ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ในงานแล้วนะครับ ซึ่งภายในงานก็ได้มีการจัดแสดงศิลปะหลายชิ้นเลยครับ อย่างชิ้นนะครับ ตัวกับผมได้มีความสนใจเป็นอย่างมากเลยครับ นี่เลยครับ ภาพนะครับแสดงให้เห็นแบบการจัดองค์ประกอบแสงได้อย่างดีมากๆเลยครับ ขนาดไฟไม่ถึงยังส่องได้เห็นเลยครับ และยังมีอีกหลายๆชิ้นเลยครับภายในงาน เอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับเราได้เดินออกมาจากห้องพระพิฆเนศสองนะครับซึ่งตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่หอศิลป์พระพิฆเนศหนึ่งนะครับมาตามเรามากันเลยครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในคณะศิลปกรรมศาสตร์นั่นเองครับซึ่งสวยงามแล้วก็น่าอยู่น่าเรียนมากๆเลยครับ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่หอศิลป์พระพิฆเนศหนึ่งแล้วนะครับซึ่งภายในห้องก็มีการจัดแสดงศิลปะในหลายๆชิ้นนะครับไปชมกันเลยครับ เอาล่ะครับทุกคนเป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่เราได้ไปดูภายในงานกันบ้าง มีศิลปะชิ้นไหนที่ทุกคนสนใจหรือเปล่า จากนี้ขออนุญาตส่งไม้ต่อให้พี่ดรีมเลยนะครับ
ครับวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสนะครับได้ไป ชมเยี่ยมชมนะครับการจัดแสดงผลงานศิลปะนิพนธ์ครั้งที่ สิบแปด นะครับอยู่ที่ คณะศิลปกรรมศาสตร์และวัฒนธรรมศาสตร์นะครับผมที่มหาวิทยาลัยมหาสารคาม นะผมก็ได้มีความประทับใจนะครับในการจัดแสดงหรือว่าในการเดินรับชมผลงานศิลปะนะครับผมที่นิสิตสาขาทัศนศิลป์นะครับผมที่ได้ เป็นผลงานออกมาจัดแสดงนะครับผมให้ได้เห็น นะครับ ใน การจัดแสดง นะครับรูป รูปภาพนะครับแต่ละรูปภาพก็ให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันนะครับผมจากการมอง มองบางรูปก็ให้ความรู้สึกที่ ดูดูแล้ว มีความรู้สึกที่รับรู้ได้ว่าคนเจ้าของผลงานเนี่ยจะสื่อถึงถึงความโกรธหรือว่าความสุขนะครับหรือว่าเจ้าของผลงานนะครับผมจะ สอด ใส่นะครับผมเรื่องของข้อคิด นะครับผมของแต่ละรูปภาพนะครับโดยแต่ละผลงานก็มีความโดดเด่นที่แตกต่างกัน อย่าง ผลงานนะครับเอ่อคือเป็น รูปทรงนะครับภูมิปัญญาชีวิตลุ่มน้ำโขงนะครับผมก็จะเป็นการจักสานไม้ไผ่นะครับผมโดยมีแนวคิดผลงานชิ้นนี้นะครับมีแรงบันดาลใจจากการสานกระด้ง นะครับผมที่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านของคนอีสาน นะครับและเป็นเครื่องจักสานนะครับที่ผู้สร้างสรรค์นะครับเห็นและ เติบโตมานะครับผมตั้งแต่เด็กนะก็คือเป็นสิ่งของเครื่องใช้ นะครับที่ พบเจอกันมาตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันก็ยังมีการใช้อยู่นะครับผมก็ได้ นำมาพัฒนานะครับนำมาพัฒนาหรือว่าเปลี่ยนรูปทรงนะครับการจักสานเปลี่ยนรูปทรงให้ มีรูปทรงที่เป็นศิลปะ นะผมเป็นรูปทรงต่างๆที่แตกแยกแบ่งแยกออกจากรูปทรงเดิมนะผมให้เกิดความสวยงาม นะครับผมสำหรับในการนำไปใช้นะครับ ในชีวิตประจำวัน นะครับผลงาน ด้านศิลปะนะครับผมก็ได้ให้ข้อคิดต่างๆนะครับผมได้เห็นถึงว่าในการพัฒนาวัสดุอุปกรณ์หรือว่าในการพัฒนาวัตถุดิบที่มีอยู่ในท้องถิ่นนะครับได้ มีการพัฒนาที่ทันสมัยขึ้นแล้วก็เป็นรูปร่างที่แปลกตาขึ้นนะครับผมแล้วก็สื่อความหมายที่ เปลี่ยนไปแตกต่างกันออกไป นะครับผมโดยศิลปะนะผมก็สามารถที่จะนำไปใช้ ไปพัฒนานะครับผมมาประยุกต์ใช้นะครับเป็นสินค้าของตัวเองหรือว่านำมาประกอบเป็นอาชีพได้ นะครับก็คือ เราสามารถที่จะ นำมาเสริมเติมแต่งออกจากเดิม นะครับผมอ่าอย่างเช่นนะครับรูปภาพ รูปภาพหนึ่งนะครับผม ครับอย่างเช่นภาพที่ชื่อคลั่งไคล้นะครับผมก็จะเป็นแนวคิดความเชื่อนะครับความศรัทธานะครับ ที่อิงมาจากชีวิตจริง นะครับผมซึ่งเป็นที่ สิ่งที่อยู่คู่กับมนุษย์มายาวนานนะครับตั้งแต่ยุคเริ่มต้นของประวัติศาสตร์ นะครับผมการงมงายนะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความเชื่อเหล่านี้นะครับผมเกิดจากความไม่รู้นะครับหรือ การพยายามหาคำตอบ นะครับผมสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับขอบเขตความเข้าใจในยุคสมัยนั้นนะครับผมความงมงายนะครับเป็นภาวะที่มักเกิดขึ้น ครับจากการขาดการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับผมการขาดความรู้นะครับผมและการยึดติดกับความเชื่อหรือสิ่งที่ไม่ สมเหตุสมผลนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโชคลาภนะครับผมหรือว่าการดูดวงพิธีกรรมนะครับผมหรือการ อธิบายเหตุการณ์นะครับธรรมชาติผ่านสิ่งเหนือธรรมชาตินะครับผมที่มีอิทธิพลนะครับต่อวิถีชีวิตและการตัดสินใจ ต่อ ผลกระทบ นะครับที่อาจเกิดขึ้นในระยะยาวนะครับผมทั้งในระดับบุคคลและสังคม นะครับผมจาก ครับจากแนวคิดข้างต้นที่กล่าวมานะครับผมก็ เป็นเรื่องของ ความจริงนะครับผมหรือว่าเรื่องของชีวิตจริงนะครับที่นำมาถ่ายทอดนะครับออกผ่านผลงานด้านศิลปะ นะครับซึ่ง ในการนำ เอาไปใช้ในชีวิตนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือ สามารถ นำไป ขายนะครับผมหรือว่าสามารถนำผลงานด้านศิลปะนะครับผมไปพัฒนาแล้วก็ ขายออกตลาดนะครับผมสำหรับ กลุ่มบุคคลหรือว่ากลุ่มสังคมนะครับผมที่เสพในด้านศิลปะครับ
ครับสวัสดีครับผมวันนี้ผมนะครับก็ได้มีโอกาสนะครับผมได้ไปเยี่ยมชมนะครับนิทรรศการหรือว่าการจัดแสดงผลงานนะครับผมการแสดงผลงานศิลปนิพนธ์ครั้งที่ยี่สิบแปดนะครับผมของสาขาทัศนศิลป์นะครับผมคณะศิลปกรรมศาสตร์และวัฒนธรรมศาสตร์นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ได้หัวข้อนะครับผมข้อควรปรับปรุงแก้ไขในการแสดงหรือทัศนศิลป์ที่จัดแสดงนะครับผมในรูปแบบของงานวันนี้นะครับผมโดยภาพรวมนะครับผมก็รู้สึกว่ามีความประทับใจนะครับผมงานศิลปะต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นประติมากรรมหรือว่าภาพวาดภาพเขียนนะครับผมก็เป็นที่ดึงดูดนะครับของกลุ่มชนหลายๆกลุ่มชนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นภาพหรือว่างานทัศนศิลป์ต่างๆนะครับผม โดยข้อควรปรับปรุงแก้ไขนะครับผมสำหรับผมนะครับผมก็น่าจะมีคนนำทัวร์หรือว่าให้ข้อคำแนะนำนะครับในการชมงานศิลปะนะครับผมเอ่อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมน่าจะมีการโปรโมทหรือว่า มีการเอ่อลงสื่อที่น่าดึงดูดให้คนเข้ามาเยี่ยมชมนะครับหรือว่าให้คนมีความ สนใจในงานศิลปะนะครับผมครับผมอยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมครับใน การเข้าชม ดูงานศิลปะนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเปล่าในการจัดงานแต่ละครั้งนะครับผมแต่ว่าแต่ว่างานในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็น งานที่ออกมาโดยดีแล้วครับผมภาพรวมก็ดีครับผมแล้วก็ อยากให้มี สื่อในการนำเสนองานศิลปะแบบสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับผมจะเป็นมีเสียงพูดหรือว่ามีคนแนะนำให้มีข้อมูลเกี่ยวกับงานศิลปะนั้นๆนะครับผม สำหรับ การแสดงนะครับผมก็ถือว่ามีความประทับใจนะครับจากการได้รับชมนะครับการจัดแสดงงานทัศนศิลป์นะครับมีรูปภาพที่จัดแสดงในแต่ละรูปนะครับให้ความรู้สึกแตกต่างกันนะครับมีความสุขมีความ โกรธการหลากหลายนะครับความรู้สึกนะครับที่จัดแสดงมาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานที่ให้ความประทับใจเลยนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งงานนะครับผม สำหรับเนื้อหาเพิ่มเติมนะครับผมก็ไม่น่าจะมีอะไรมากมายนะครับผม เนื้อหาเพิ่มเติมก็ ถือว่าภาพรวมโดยรวมก็ดีแล้วนะครับผมงานก็ถือว่าพวกพี่ๆจัดได้ยอดเยี่ยมครับผมก็เป็นอีกหนึ่งงานนะครับผมที่น่า ให้ความสนใจของคณะนิสิตในมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับผมก็อยากให้ทุกคนนะครับผมได้มารับชมหรือว่าเข้าร่วมใน ปีถัดๆไปนะครับผมก็ การจัดการแสดงผลงานศิลปนิพนธ์นะครับผมก็ถือว่าเป็นการแสดงออกนะครับผมในงานหรือว่า ในสิ่งที่รุ่นพี่ๆเขาได้ร่ำเรียนมานะครับผมก็ถือว่าเป็นอีก งานหนึ่งหรือว่าเป็นอีกผลงานนะครับผม ในการจัดแสดงนะครับในงานศิลป์นะครับผม ก็เป็นอีกผลงาน ศิลปะนะครับผม เป็นการแสดงเป็นงานการเป็นการแสดงศิลปะนะครับผมอีกผลงานหนึ่งนะครับผมที่ ภาคภูมิใจนะครับผมในสำหรับคนที่ชอบ งานศิลปะหรือว่าการแสดงผลงานในรูปแบบนี้นะครับผมสำหรับผมก็ไม่มีอะไรมากครับก็ ขอบพระคุณครับที่มีงานดีๆให้พวกเราได้เข้าร่วมหรือว่าเข้ารับชมผลงานนะครับผมขอบคุณครับ